มาครับ ปลามาใส่หนูมันนะครับ นี่ครับ ตังมันครับ ตังเดินมาครับ ใส่ดักตังนะนี่ เวลาใส่อันนี้ดีก็ ดีใส่เข้าไปลึกล้ำนะครับ ใส่ใกล้ๆนะครับ นี่ครับใส่มินๆนะครับ ตัวนี้ครับ เวลามันมากินมันหลั่นง่ายๆเนาะ ครับ ใส่เข้าบนตรงนั่งนะครับ บึดมันจึง กินมันจึงอันนี้คนเดียวมัน ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ไปไปพอที่ใส่ลังต่อไปนะครับ นี่นะครับขุยมันนะครับนี่ครับ ตังมันครับ นี่ครับ นี่ครับ ตังจัดหม้อครับ ใส่นี้เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ ใส่เซ็ตก็วางไว้เลยครับ แค่นี้ก็ <coughs> แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ไปไปใส่ลังต่อไปกันครับ นะครับ ใส่ลังต่อไปครับ นี่ครับ พอขุยมันครับ ขุยปุ่นใหญ่แกเนาะใส่นี่ดีกว่าครับ มันออกทางใดก็ถึงโดน มาทางใดมาปะ เข้ามันก็ถึงกินหมด นี่ครับ ใส่เข้าไปในหูเลยครับ ใส่ไว้ที่เลยครับ นี่ครับ ไปไปใส่หลังต่อไปกันครับ ไปไปเสาะหลังที่ที่ใส่หลังต่อไปกันนะครับ ตายจากเรื่องเนาะนี่อ๋อ มีห้อยกินห้อยอย่างอยู่นี่ครับ มีห้อยจอกห้อยซอกกินปูนี่ใส่เนี่ยเนาะ เสร็จแล้วครับ ไปไปสอดที่ใส่หลังต่อไปนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับคุยกันนะ นี่ครับมาใส่แห่ครับ ดักตังมันครับ ดักตังวิ่งมัน ตังหากินมันนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับไปไปสอดที่ใส่ลังต่อไปนะครับ นี่ครับ มีห้อยขุยมันอยู่นะครับ มีห้อยตังด้วยใส่เนี่ย ลุยเลยครับ อย่าไปรีรอ มีตัวผมมีตัวว่ากันทีหลังครับ ใส่ไว้ก่อนครับ เสร็จแล้วครับไปไปสอดที่ใส่ลังต่อไปนะครับ นี่ครับ มีขยมันนะครับ นี่มีตังมาตรงนี้ครับ ใส่ดักไว้ก่อนครับ ไปไปพอที่ใส่ลังต่อไปนะครับ ตั้งมาดูครับ ผลวันเวครับ ครับ เป็นคนก็ถนนซุปเปอร์นะ ซุปเปอร์หนูครับซุปเปอร์หนู ครับเสร็จแล้วครับ ไปไปใส่ลังต่อไปนะครับ โอ้นี่ครับป้าขุยมาทำไมนี่ครับ ห้อยหมามาขดแทนหมดนะ แต่กบบนเนี่ยครับน่าจะอยู่อยู่นะ โอ้ยมีห้อยตังมันอยู่เนาะอืม นะ โอเค ตังดีว่ะ โอ้ตังใส่ได้อยู่ที่ นี่ ตังยังเริ่มอยู่ ใส่ครับ จัดไปครับ มีตังของใส่ไปอย่างเดียว จำไว้อย่างเดียวครับห้ามได้ซื้อใส่ครับ ใส่ไปเถอะ ยิดตอนเก็บกลุ่มเป็นอย่างครับ ของมันได้หนูด้วย นี่ครับเสร็จแล้วครับ ไปใส่ลังต่อไปนะครับอ่ะครับปลามาใจหนูแล้วนะครับ เจ้าลำก็ได้มันมันตันออกเลย มันทันมาเลยนะครับ โอ้ นี่ก็ได้นี่มาหยอบเข้าหมดนี่ ครับพอดู นี่ครับ มาเป็นกูให้มันนะ เฮ้ย กาขนาดนะครับไอ้ปูนี่ ไปครับไปพอลังต่อไปนะครับ มาก โอ้นี่เด้อนี่ก็บ่ออกเด้อ เจ้าลำนี่นะครับ หนูบ่ออกนะ นี่นะครับ เอาดูครับ นี่ครับ นี่ครับหลังนี้ได้อยู่ครับ ครับได้ตัวใหญ่อยู่ครับ เออ ที่อีกาเนี่ยหม้อเนี่ย นะครับพอหลังต่อไปนะครับเอ้า ได้อยู่นะครับ ใส่นี่ก็ได้นะครับ นะครับพอหลังต่อไปนะครับ เหมือนเก่านะครับ ไปเรื่อยๆครับ นะครับพอเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ อ๋อ บออกมาเลยนะครับ มาครับมาพอหนูนะครับ โอ้นี่ดูครับ ได้ครับนี่ครับ โอ้ ใหญ่ครับใส่ใหญ่ๆครับ ครับไม่ใจหนูมันนะครับ ครับ ที่ธรรมะ ตัวน้อยนะครับ ครับไปพอรันต่อไปนะครับ โอ้ หวยจัดใหญ่นะครับ ตั้งละมาละหมาบ หนูบอยู่นะ ได้หนูตัวเดียวนะ ตั้งเป็นตั้งงัวเตียวนะครับ
พอแล้วครับ คืนนี้ได้หมกเอียครับ ลมแห้งไงครับ หนูบ่ออกครับ ตั้งจะเริ่มนะครับ